พาชมบรรยากาศคอกวัวเรานะครับ วัวที่นี่ก็ไม่ใช่เจ้าเดียวนะครับ เลี้ยงกันหลายคน ตอนนี้เวลา 7 โมงครับ ยังไม่ถึงเวลา นี่ยังไม่ถึงเวลาปล่อยวัว วาสนา นี่วัวชุดนี้จะมาจากมหาสารคามครับ ขึ้นนี่แล้ว ปล่อยอีกทีก็ 4 โมงเช้านะครับ เข้าคอกก็ 5 โมงเย็น เลี้ยงแบบไร่ทุ่งนะครับ เน้นปล่อยแปลง บรรยากาศตรงบริเวณปล่อยวัวเลี้ยงนะครับ พื้นที่เยอะ ขึ้นมาดิ
เก็บดอกแค
เออ เดี๋ยวเอาถุงมาดิ
ว่าเขาว่าเสียนั่น